สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย นะครับผม ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องเป็นสมเด็จคะแนนนะครับหลวงพ่อกวย ปี15นะครับ ก็ นี่นะครับ ผมไปเจอมานะครับผมก็เลยขอ เช่าพี่เขามาทั้งชุดเลยนะครับเนาะก็มีนะครับเนาะมี6องค์นะครับนี่นะครับ ก็นะครับก็ดูเนื้อหานะครับเนาะ สมเด็จคะแนนนะครับของท่านนะครับปี15เห็นไหมครับก็ดูเนื้อหานะครับ ก็บอกแล้วปี15นะก็ดูเนื้อหาว่าถึงไหมครับปี15นะครับนะครับนี่ พระนะครับ พระมีอายุเขามีธรรมชาติความเก่านี่ที่เราให้ดูนะครับผมนะนี่ นะครับผมนะก็เป็นหลังเรียบนะครับเนาะนี่ นะครับก็มี องค์ที่เขาใช้ด้วยนะเขาเลี่ยมใช้นะครับผมนะก็ดูธรรมชาติความเก่านะครับเนาะ เป็นพิมพ์หลวงพ่อกวยนะครับเนาะแล้วก็ นี่นะครับ ในชุดเนี้ยนะครับมีองค์หนึ่งที่แบบ ที่คลาสสิกดีนะครับผมนะนี่ องค์นี้นะครับนะก็เนื้อหาประมาณนี้แล้วก็นะครับเนี่ย ด้านหลังมันด้วยพี่นะครับด้านหลังมีแบบ เหมือนมีประทับตาไม่ใช่ประทับตาสิเขาเรียกว่าปั๊มพระศิวลีนะครับแต่ปั๊มไม่ติดเห็นไหมครับ นี่นะครับมานะครับ คือพระปีนี้นะครับปี15เนี่ยนะครับมันจะมีเป็นหลังเรียบนะนี่นะหลังเรียบกับ แบบว่าหลังศิวลีนะครับผมนะหลังศิวลีก็คือเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับนะเนี่ยเขาจะปั๊มที่หลังนะมันก็จะเนี่ยนะครับมันคือไม่ได้เป็นในบล็อกนะเห็นไหมครับเขาจะมีตาปั๊มนะครับจะเอ็นไปเอ็นมาถ้าเพื่อนๆพี่ที่เคยเห็นนะครับจะเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ รูปศิวลีจะไปเอ็นไปเอ็นมานะครับไม่ตรงนะพี่แต่ นะครับองค์นี้ปั๊มเราไม่ติดนะครับนะครับก็ติดแค่ร่องเห็นไหมครับเนี่ยดู เห็นไหมครับ ก็นะครับเนาะ พระนะครับมันปั๊มมือนะ <laughs> นะครับปั๊มมือมันก็มีติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรอย่างนี้ไม่ธรรมดามันก็เป็นเสน่ห์ของการสร้างพระละกันนะครับเนาะแต่นะครับธรรมชาติปี15นะครับเห็นไหมครับนะอยากให้ดูกันนะครับผม นี่นะ ครับ ก็นี่นะครับผมนะก็ นี่นะมี6องค์นะครับเนาะ ก็ได้มาก็ไม่อยากจะแยกก็นะครับ ก็ชมก็ส่องด้วยกันเลยนะพวกนี้นะเนาะ นะครับ ก็ผมจะพูดนะครับทุกคลิปผมจะพูด คือจะพูดเตือนสติเพื่อนๆพี่ทุกคนนั่นแหละนะพี่นะก็ไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดนะครับแค่เอาไป คิดดูนะครับเอาไปคิดกันดูนะครับผมนะ ก็ธรรมชาติความเก่าผมจะพูดตลอดนะพี่นะอ่ะสมมุตินะพี่นะเป็นสมมุตินะครับ พระผมบอกว่าพระรุ่นเนี้ยนะปี15นะครับอ่ะปี15ไปดูใช่ไหมครับ นะ ดูธรรมชาติความเก่าของปี15เห็นไหมครับธรรมชาติไขธรรมชาติอะไรที่มันผุดในเนื้อธรรมชาติความแห้งนะครับ ถูกไหมครับ ธรรมชาติความเก่าเขามีถ้าบล็อกยังอยู่นะเนื้อยังอยู่อะไรก็เขาก็ทำเหมือนกันนั่นแหละบล็อกยังอยู่เนื้อยังอยู่ถ้าปั๊มวันเนี้ยนะปึ้ง กดพิมพ์วันเนี้ยปึ้งเพื่อนพี่ว่าเนื้อหาจะเป็นอย่างนี้ไหมล่ะ มันจะได้อย่างนี้ไหมล่ะ ถูกไหมครับมันทำไม่ได้ นะครับเพราะตรงเนี้ยธรรมชาติเขาสร้าง ธรรมชาติเขาเป็นคนทำมันไม่ใช่ฝีมือมนุษย์นะถ้าฝีมือมนุษย์ มันจะรู้มันจะดูรู้นี่นะครับมันจะดูรู้เห็นไหมครับคราบไขต่างๆความเก่าของพระปี15เห็นไหมครับ นะครับเนาะ แต่นะครับที่ผมจะบอกก็คือนะครับเนาะ พระยุคนี้นะครับพระกระแสที่ตึ้งนะครับบางส่วนเข้าวัดเสกบางส่วนเข้าตู้ขายตามความโลภของคนนะครับใบจองกูเต็มแล้วกูต้องรีบส่งให้ลูกค้า นะครับ แล้ว พี่ ดูจากอะไรอ่ะ จะดูจากอะไรดีอ่ะ นะครับถ้าไปนั่งดูการเสกไปรอรับผมไม่ว่านะครับถ้ามีเวลาอย่างนั้นผมไม่ว่าแต่ คนโลภมันมีนะครับ แล้วดูจากอะไรอ่ะนะครับบล็อกก็บล็อกเดียวตัวเดียวกันโรงงานก็โรงงานเดียวกันสร้างยุคเดียวกันความเก่ามาดูไม่ได้ไงนะครับที่ผมจะพูดผมไม่ได้แอนตี้พระใหม่นะแต่ผมอยากจะให้เล่นตามราคาความเป็นจริงไม่ใช่ราคาปั่น นะครับเนาะแล้วผมจะบอกให้นะครับผมจะบอกให้นะทุกวันนี้นะครับงานสนามพระกระแสมีแล้วนะครับ มีออกมาแล้วนะครับเพราะมันดูไม่ได้มันดูความเก่าไม่ได้ไงนะครับแต่นะครับแต่จุดสังเกตที่คือที่เป็นกันก็คือเขามาขายถูก เพราะเขาได้ถูกเขาก็ขายมาขายถูก แล้วคนที่กำของแพงไว้นะครับมันจะเป็น เหมือนห้องซื้อขายนะครับห้องซื้อขายพระนะครับจะขายประกันหรือขายวัดใจก็แล้วแต่เขานะครับแต่คนที่กำไว้แพงๆทนไม่ได้ จริงๆนะครับห้องซื้อขายตามมารยาทเขาไม่ได้ถามคุณ คุณไม่มีสิทธิ์ไปเสือกสวดของเขานะครับอันนี้ผมพูดตรงๆนะครับแต่ตัวเองกำของแพงไว้ไงกลัวราคาพระจะลงไงเข้าไปสวดของเขา โดนลุมด่าเต็มเลยนะครับ พระเก๊นะครับอย่าไปซื้อนะครับพระเก๊อย่าไปซื้อนะครับเฮ้ยเขาไม่ได้ถาม เขาก็บอกแล้วห้องพระเครื่องซื้อขายพระเครื่องนะครับจะประกันแท้หรือประกันแท้หรือวัดตาวัดใจมันสิทธิ์ของเขา ถูกไหมครับทนไม่ได้ไงครับ แล้วตอนนี้พองานสนามออกมาแล้วเป็นไงนะครับมันก็จะเข้าวัฏจักรเดิมๆวัฏจักรเดิมๆคืออะไรนะครับแมงเม่า แมงเม่าที่ไม่รู้อะไรเลยเห็น คือเล่นพระเพราะมีราคานะครับเขาปั่นกูรู้จักกูซื้อพอซื้อเสร็จ ใช่ไหมครับเราดูไม่เป็นไงนะครับเก๊แท้ไอ้ถูกแพงกูไม่รู้กูจะซื้อพอซื้อเสร็จหวังฟุกไงนะครับเอ้ยไอ้นี่ไปเจอไอ้นี่มันขายถูกไปแม่งรุ่นเดียวกันเลยไปซื้อไป พอซื้อแล้วเอาไปขายเก๊ไงพอเก๊เสร็จมันก็จะเกิดความเบื่อหน่าย นี่แหละมันก็เป็นวัฏฏะสงสารภาคกระแสต่างๆมันถึง ตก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 เพราะมันไม่มีจุดดูไงครับ นะครับแต่อย่างนี้นะครับนะ เก๊พี่ไม่พี่ว่าเก๊ทำได้ไหมล่ะ ความเก่าอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยอ่ะดูนะครับทำได้ไหมอ่ะ ผมถามหน่อยนะครับเนาะมันถึง อยู่ยงคงกระพันไงเพราะเขามีอะไรที่ให้ดูนะความเนี่ยความเก่าเขามีอะไรให้ดูนะผมบอกตลอดนะครับ พระเครื่องนะครับถ้าดูความเก่าผมคนแรกจะไม่เล่นพระจะเลิกสะสมพระ เพราะมันไม่มีอะไรให้ดูแล้ว นะครับพระเก่าไม่ดูให้เก่าคุณดูอะไรอ่ะ นะครับทำไมวัตถุโบราณทั่วโลกเขาดูความเก่าอ่ะ ถูกไหมครับถ้าคุณไปยึด ตำหนิ ไปยึดตำหนิไปยึดพิมพ์มากไปนะครับพิมพ์หลวงปู่สุขต้องเล่นพิมพ์นั้นพิมพ์นี้ทำไมหลวงปู่สุขต่างวัดเขาเล่นได้อะ ระดับเฮียเสียเขาก็พูดแนะนำลองไปดูนะครับปู่สุขต่างวัดทำไมเขาเล่นได้อะ เขาดูเอกลักษณ์นะครับเขาดูมวลสารเขาดูธรรมชาติความเก่าไงเขาถึงเล่นได้ถูกไหมครับระดับอาจารย์เขายังพูดเลย นะครับ จะมาบอกเฮ้ยพิมพ์ตำหนินะครับอย่างนั้นนักวิจัยทั่วโลกเขาก็ไม่ค้นพบคือเขาไม่ค้นพบของสิ่งใหม่ๆตลอดหรอกนะครับอะไรกูไม่รู้จักเก๊ อะไรว่าเมืองอะไรวะเนี่ยกูไม่รู้จักเก๊เฮ้ย มันใช่เหรอมันไม่มีนะผมจะบอกให้ <laughs> มันใช่เหรอ นะครับนักวิทยาศาสตร์เขาดูความเก่านะครับเอ้ยมันน่าจะอยู่ยุคไหนยุคไหนถูกไหมครับเขาก็ไปดูศิลปะว่ามันเป็นของยุคไหนอะไรอย่างนี้นะมันมีนะเหมือนเราขุดเจอวัดเก่าเมืองเก่านะครับยุคทวารบดียุค ขอมยุคใช่ไหมครับลพบุรีเราทำไมเราดูได้อะ ถูกไหมครับ นะครับเนาะมันเป็นสิ่งที่ ผมพูดเตือนสติแล้วกันนะครับในหลักธรรมก็สติมาปัญญาเกิดนะครับเนาะก็แค่นั้นเองนะครับเนาะ แต่บทสรุปสุดท้ายก็คือ จะเก็บไม่เก็บจะเล่นไม่เล่นก็แล้วแต่เป็นพี่นะเพราะผมพูดตลอดเงินเป็นพี่นะไม่ใช่เงินผมนะครับผมนะ แล้วก็สุดท้ายก็คือนะครับ เก็บอะไรแล้วมีความสุขก็นั่นแหละนะครับ สุดยอดแล้วนะครับผมมา เห็นไหมครับนะธรรมชาติความเก่าเห็นไหมครับนะเนี่ย นะพระเก่าปี15นี่นะมันก็ต้องดูให้เก่านะครับเนาะ ถูกไหมครับ นี่นะนี่ ก็ดูนะครับผมนะ หลวงพ่อกวยนะครับผมนะ พิมพ์คะแนนนะครับ ก็เล่นทั่วๆไปนั่นแหละวันนี้นะก็มีทั้งหลังเรียบนะครับ หลังมีนี่ออกต่างวัดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเนาะ แต่ก็แท้นะครับก็แท้เหมือนกันแต่ออกต่างวัดนะครับ แต่รุ่นนี้นะครับน้องหลังสีวลีเนี่ยเขาเรียกว่าบล็อกวัดนะนี่นะบล็อกวัดนะครับรุ่นนี้ออกวัดโฆสิตารามนะครับผม เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว เขาก็กดเข้าไปดูได้นี่หว่าขอโทษทีนะ <laughs> จะได้รู้ว่าหลังมีพวกผมหลังมีผมก็เคยทำคลิปนะครับแต่อย่างว่านะผมลงพระทุกวันต้องขอโทษทีนะครับบางทีก็ ตื่นเช้ามาก็ มึนๆงงๆนะครับผมเนี่ย อ๋อนี่วัดพระปางนะครับเนาะออกวัดพระปางนะครับผมนะ ก็ปี15เหมือนกันนะครับ ปี15เหมือนกันอ่ะก็ดูเนื้อหาแล้วกันใช่ไหมครับอ่ะดูความเก่านะครับเห็นไหมครับไข่ไข่ขาวๆเนี่ยนะครับ ปั๊มเมื่อวานมันขึ้นไหมล่ะผมไม่ว่าปั๊มเมื่อวานหรอกผมต่อให้ปั๊มเป็นปีด้วยนะครับมันไม่มีนะครับไขอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ดู นะครับ ถูกไหมครับนี่แหละครับคือมนต์เสน่ห์ของพระเก่านะครับผมนะ เนี่ยเห็นไหมครับ นะ ก็โอเคนะครับมาลงกล้องส่องกันนะครับผมนะ มีหลายองค์เดี๋ยว ขอส่องคร่าวๆนะนี่นะ นี่นะครับ ก็องค์แรกมันก็เนื้อหาคล้ายๆกันนะพี่นะเห็นไหมครับเนี่ยธรรมชาติความเก่านะครับเนาะ สมเด็จคะแนนหลวงพ่อกวยนะครับปี15นะครับเห็นไหมครับหลังเรียบนะครับ นี่ นะครับ นี่นะ นี่นะครับเนาะเห็นไหมครับดูไขดีนี่นะ สมเด็จคะแนนหลวงพ่อกวยนะครับเนาะปี15นะครับหลังเรียบนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย ก็ดูธรรมชาติความเก่านะครับผมนะเนี่ย ดูไขนี่เห็นไหมครับ เนี่ยดูไขเห็นไหมครับไขขาวเนี่ยนะครับ ไขของ น้ำมันประสานนะมีนะเขาพูดขึ้นตามผิวนะครับผมนะครับแล้วมันเป็นน้ำเป็นอะไรก็เจอฝุ่นเจออะไรมันก็เป็นไขนะครับนี่นะครับมันต้องกี่ปีล่ะมันถึงจะเกิดอย่างเงี้ยนะครับถูกไหมครับเนี่ย นะครับแล้วก็ดูองค์ที่เขาเลี่ยมใช้หน่อยนะครับนี่เห็นไหมครับ ดูเนื้อนะครับเห็นไหมครับขาวๆเหลืองๆนะครับเนี่ย ความเก่านะครับธรรมชาติความเก่า นี่นะครับผม แล้วก็ดูองค์นี้นะครับ เนี่ย นะครับ องค์นี้เป็นนี่นะครับเนาะปั๊มศิวลีนะครับแต่ไม่ติดนะครับไม่ติด นะครับ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วดูให้ครบทุกองค์ไปเลยนะครับเนาะดูได้ทุกองค์นะครับเนาะ ไม่จกตานะนี่นะนะครับ เอ๊ะอันนี้คืออะไรนี่นะต้องเหมือนองค์นี้เลยนะครับเนาะหรือว่าเขาติด แผ่น เหมือนเขาติดไว้บูชานะ รู้ไหมพี่ว่าไหม นะครับเหมือนแบบเป็นกระดาษสานี่นะแบบติด เอากาวหรือเอาข้าวเหนียวติดนะเห็นไหมครับติดเพื่อจะแบบ เหมือนติดในหิ้งพระนะครับติดไว้อย่างเงี้ยนะครับติดไว้แล้วก็ไว้กราบไหว้นะครับผมนะเนี่ย3 องค์นะองค์นี้ก็มีนี่เห็นไหมครับ เนี่ย เหมือนเป็นกระดาษติดใส่กระดาษไว้นะครับเนาะติดใส่กระดาษไว้นะครับเนาะเนี่ยดู ติดไว้นานจนกระดาษเปื่อย นะครับประมาณนี้นะนี่นะก็ คลาสสิกดีก็เพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ นี่นะ ตรงนี้ไม่มีอ่ะอีกองค์สุดท้ายนะครับเนาะ นี่นะครับผมนะ นี่นะเพื่อนพี่นะครับแล้วก็ ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนพี่นะครับเช่นเคยที่ กดไลค์กดแชร์กดเข้ามารับชมกันตลอดนั่นแหละนะครับเนาะก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะถ้า คิดว่าพอมีประโยชน์กับท่านบ้างนะครับเนาะก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ